Welcome back Thai-Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวแบบละเอียดกับรถที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนน รถที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์ เพราะดีไซน์สุดขั้วและสไตล์การดัดแปลงที่ชนิดว่าต้องหันมามองซ้ำ นั่นก็คือ Flat Custom Show Car Stunt Car รถที่ถูกปรับแต่งจนแบนราบติดพื้นเหมือนจรวดพุ่งต่ำ และถูกหลายคนในไทยเรียกเล่น ๆ ว่า Thailand Missile เพราะความยาวความแบนและความลู่ลมแบบสุดโต่งของมันสำหรับคนที่หลงใหลสไตล์ stunt drop เตี้ยหรือรถงานโชว์แบบสุดขีดวันนี้คุณจะได้เห็นรายละเอียดทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์วิธีการทำสมรรถนะที่พบได้จริงความท้าทายและราคาที่หลายคนอยากรู้เริ่มกันเลยแบบจัดเต็ม ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่า Flat Custom Show Car ไม่ใช่รถที่ผลิตจากโรงงานไม่ใช่รุ่นที่ขายทั่วไปแต่มันคือ งานสร้างจากสำนักแต่งที่เน้นดีไซน์และความโดดเด่นมากกว่าการใช้งานจริง รถประเภทนี้ถูกปรับแต่งตัวถังใหม่ทั้งหมด ใช้ไฟเบอร์กลาสหรือคาร์บอนไฟเบอร์ปั้นขึ้นรูป ทำความสูงของตัวรถให้ต่ำจนแทบแตะพื้น เรียกว่าต่ำกว่าซุปเปอร์คาร์ทุกคันที่คุณเคยเห็นจุดประสงค์ไม่ได้สร้างมาเพื่อขับเร็ว แต่สร้างมาเพื่อดึงสายตาและใช้ในงานโชว์หรือคอนเทนต์เป็นหลัก สาเหตุที่หลายคนเรียกมันว่า Thailand Missile เพราะมันดูเหมือนหัวจรวด airborne ที่พุ่งไปด้านหน้าตัวรถยาวลู่ลมไม่มีขอบสันชัดเจน และให้ feel เหมือนยานพาหนะในภาพยนตร์ไซไฟมากกว่ารถจริง ๆ เรื่องการออกแบบของรถแบบนี้ถือว่าเป็นระดับสุดขั้ว ตัวรถแทบไม่มีระยะใต้ท้องรถเรียกว่าใครที่ชอบรถเตี้ยจัดต้องยกนิ้วให้ เพราะเป็นการลดความสูงแบบ สุดของสุด ตัวถังด้านหน้าออกแบบให้ยาวและเตี้ยเหมือนฝาปิดลู่ลม ล้อถูกซ่อนแทบทั้งหมดอยู่ภายใต้ซุ้ม ทำให้ท่าทางรถคล้ายกับรถแข่งต้นแบบหรือเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก หน้าต่างรถมักจะเป็นแบบบานเดียวโค้งเข้ารูปเหมือนหลังคาคออกพิษของเครื่องบินรบ นี่คือจุดที่ทำให้มันดูเหมือนจรวด missile แบบที่หลายคนเรียก ถ้ามองจากระยะไกลคุณแทบไม่เชื่อเลยว่านี่คือรถจริง ๆ ที่คนสร้างขึ้นมาได้ด้วยมือ ส่วนของช่วงล่าง Flat Show Car ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ static ซึ่งคือความสูงแบบตายตัวไม่ได้ยกขึ้นลงเหมือน Air Suspension ทั่วไปสาเหตุเพราะรถลักษณะนี้ถูกสร้างมาเพื่อความแบนระดับสุด ถ้าเป็นถุงลมยกขึ้นความดึงดูดสายตาจะหายไปแต่ static height ก็หมายความว่ามันแทบจะขับไม่ได้ จริงบนถนนเจอเนินก็ขึ้นไม่ได้เจอพื้นขรุขระก็เสี่ยงเสียหายทันที เพราะตัวรถเตี้ยจนแทบเสียดสีกับพื้นถนนตลอดเวลา ดังนั้นจึงเหมาะกับการโชว์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ หรือจอดเป็นงานศิลปะมากกว่าการออกทริป เรื่องสมรรถนะหลายคนอาจสงสัยว่ารถแบบนี้เร็วจริงไหม วิ่งได้เหมือนจรวดไหมคำตอบคือไม่ใช่รถ Flat Show Car ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงามไม่ใช่เพื่อความแรงหลายคันใช้เครื่องยนต์เดิมแบบธรรมดา หรือบางคันเป็นเพียงบอดี้ปลอมที่ขยับไม่ได้ด้วยซ้ำ จุดขายคือดีไซน์ไม่ใช่ความเร็วแต่ถ้าสำนักแต่งบางแห่งเลือกติดตั้งเครื่องจริง ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องยนต์มาตรฐาน สี่ สูบหรือ หก สูบไม่ได้แรงแบบซูเปอร์คาร์เพราะแม้ใส่เครื่องแรงไปก็ขับไม่ได้อยู่ดีช่วงล่างเตี้ยระดับนี้ทำให้วิ่งเร็วไม่ได้ แต่การที่มันถูกเรียกว่า Thailand Missile เป็นเพราะภาพลักษณ์ไม่ใช่ความเร็วจริง นอกจากดีไซน์และสมรรถนะอีกจุดที่คนอยากรู้คือราคาค่าตกแต่ง Flat Custom Show Car แบบนี้ทำง่ายหรือไม่คำตอบคือยากมาก และราคาไม่เบาเลยตัวถังไฟเบอร์ปั้นเองทั้งคันราคาประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่ความซับซ้อนค่าช่วงล่างค่าโครงสร้างค่าแรงปั้นและค่าพ่นสีอีกหลายหมื่นรวมๆแล้วรถแบบนี้มักจะมีต้นทุนตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไปจนถึง สามแสนห้าหมื่น บาท บางคันอาจแพงกว่านี้ตามระดับความละเอียดของงานบางคันเป็นโปรเจกต์กินเวลาหลายเดือนหรือครึ่งปีเต็มเพราะต้องทำโครงสร้างใหม่ให้เตี้ยสุดโดยโครงสร้างต้องรับน้ำหนัก รถแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากใช้งานจริง แต่เหมาะกับนักสะสมนักสร้างงานโชว์และยูทูบเบอร์ที่ต้องการคอนเทนต์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร คนสร้างรถแบบนี้มักมีเหตุผล สอง แบบ หนึ่ง คือความรักในงาน stunt อยากสร้างอะไรที่ดึงดูดสายตา สอง คืออยากนำเสนอ จินตนาการ ที่โรงงานไม่เคยทำรถแบบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนงานศิลปะที่สามารถขยับได้ความสนุกของมันอยู่ที่การทำอะไรสุดขีดจนหลุดจากกรอบเดิมๆของรถปกติสำหรับ car culture ในไทยรถประเภทนี้กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบงานแปลก แหวกแนวถ่ายรูปลงโซเชียลแล้วสะดุดตาทันที เพราะมันแตกต่างจากรถแต่งทั่วไปอย่างสิ้นเชิง สุดท้าย Flat Custom Show Car Stunt Car อาจไม่ใช่รถที่ใครต้องการนำไปใช้งานจริง แต่เป็นรถที่แสดงความคิดสร้างสรรค์ของสำนักแต่งไทยได้ดีมากมันทำให้เห็นว่าคนไทยสามารถสร้างรถที่มีเอกลักษณ์เหนือจินตนาการได้แบบไม่แพ้ต่างประเทศ เป็นงานที่รวมความกล้าความบ้าความสร้างสรรค์และความตั้งใจจึงไม่แปลกใจเลยที่มันถูกเรียกว่า Thailand Missile เพราะแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันคืออาวุธด้านความคิดสร้างสรรค์สำหรับวงการรถแต่งไทย วันนี้ขอฝากรีวิวรถสุดขั้วคันนี้ไว้เท่านี้ หากชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของ Thai-Car Zone